กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่คุณสง่าปัญญานาค ได้ใช้ความรู้ความสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้ว สิ่งที่ท่านได้กลับมาในธุรกิจกิฟฟารีนนั้น จะมีอะไรบ้าง มากมายขนาดไหนไปรับชมกันต่อได้เลยค่ะ
นะครับนี่ผมก็พาทีมงานผมทำนะครับไปแคมป์ไปฝึกไปทำ BTC ไปอะไรต่างๆนะครับที่ผู้นำไม่ได้คิดเองครับทำตามใครครับทำตามผู้ที่ประสบความสำเร็จนี่ครับทำ BTC ก็ฝึกครับผมไม่ได้เก่งมาจากไหนครับก็มีคนที่เขาจับมือผมทำนะครับผมก็มาจับมือลูกทีมผมทำเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันในงานภาคสนามมีอะไรครับก็มีงานนะครับหนึ่งก็ชวนคนใหม่ครับเพราะว่ามาใหม่ก็ต้องชวนคนใหม่ครับงานคนใหม่ก็เรื่องของสายสัมพันธ์นะครับพูดถึงเรื่องของการย้ายที่ซื้อได้อะไรบ้างแล้วก็โอกาสของการสร้างรายได้ว่ามันมาจากไหนหลังจากนั้นนะครับผมก็เริ่มมีคนเข้ามาก็จะดูแลคนเก่าคนเก่าก็จะมีอยู่2อย่างครับมีผู้บริโภคกับนักธุรกิจผู้บริโภคก็ติดตามผลว่าเป็นยังไงแนะนำสินค้าใหม่แล้วก็แนะนำธุรกิจนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจทำธุรกิจนะครับก็ใช้ระบบ coaching ครับ I do we do you do ให้กับเขาดูนะครับอันนี้คือนะครับเป็นข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกับการทำงานแบบนี้ที่สม่ำเสมอตลอดระยะเวลา8ปีนะครับผมคิดว่าผมเป็นเจ้าของกิจการหลายๆคนเขาคิดว่ารวยแล้วจะสบายไม่จริงครับเจ้าของสาพัฒน์ลูกหลานเขาก็ยังต้องทำงานผมก็เหมือนกันครับผมก็คงยังต้องทำงานและทำงานทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะครับอันนี้เป็นนะครับใบเช็คยอดของผมนะครับผมไม่ยอดทีมกลาง Gold Star เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าแสนครับ อย่างเดือนนี้ก็ 138,000 PV ครับ นะครับ ยอดทีมกลางพาราไดซ์นะครับก็ไม่เคยต่ำกว่าล้านนะครับนี่คือสิ่งที่ผมทำเป็นประจำทำเป็นพื้นฐานวันนี้ผมไม่ได้แข่งกับใครครับแต่ผมแค่ทำแค่รักษามาตรฐานของตัวเองแค่นั้นเองนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับรักษามาตรฐานของตัวเองและทำมาตรฐานตัวเองให้ดีขึ้นนะครับนี่ครับเป็นสลิปเงินปันผลของผมนะครับเดือนหนึ่งก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับนี่เงินปันผลนะครับนี่เงินเดือนประจำตำแหน่งนะครับโบนัส 60,000 นี่ก็รับมาไม่กี่ครั้งแค่10 ครั้งเองครับ นะครับโบนัสประจำเดือนได้มาทุกอย่างที่บริษัทให้มาผมได้ทุกอย่างนะครับอยู่ที่เลเวลนะครับยอดผมธุรกิจเดือนก็ประมาณ5ล้านกว่าบาท 1% ก็ 50,000 กว่านะครับตรงไปตรงมานั่นหมายความว่านะครับในแต่ละเดือนก็จะเป็นเงินปันผลเป็นโบนัสเงินสดเป็นแต้มสะสมเป็นเงินประจำตำแหน่งโบนัสประจำตำแหน่ง special bonus แล้วก็อยู่ในเลเวล รายได้จาก Giffarine จ่ายเยอะมากๆตบมือขอบคุณ Giffarine ครับ มันเยอะมากๆนะครับ รวมแล้วเดือนหนึ่งก็ไม่มากครับเดือนหนึ่งก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทตบมือขอบคุณดังๆให้กับ Giffarine ครับนะครับนี่แหละครับ8 ปีกับ Giffarine ครับกับ17 ปีกับงานประจำพี่น้องคิดว่ามันต่างกันไหมครับ ต่างกันมากมายเลยครับ เดือนละ 200,000 กว่าบาทนะครับนี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมนะครับรางวัลต่างๆที่ระหว่างทางที่บริษัทจัดโปรโมชั่นระบบสนับสนุนอะไรก็แล้วแต่โปรโมชั่นผมก็ได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับเขาได้ผมก็ได้เขาได้ผมก็ได้พอคิดว่าเขาทำได้ผมต้องทำได้อย่างแน่นอนนะครับ นะครับสิ่งแรกที่ผมได้ก็คือในเรื่องราวของการปลดหนี้นะครับผมปลดหนี้ด้วยเงินกิฟฟารีน2 ล้านบาทครับพี่น้องครับ นะครับ นั่นแหละครับวันนี้ใครเป็นหนี้นะครับที่นี่เลยครับมุ่งมั่นนะครับเหนื่อยไม่ตายครับพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเหนื่อยหายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ยังจนอยู่พรุ่งนี้ตื่นหนี้ยังไม่หายนะครับพี่น้องครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรามาตบมือไล่ความจนกันเผามันทิ้งไปครับตบมือดังๆครับไล่ความจนครับเราจะรวยกันนะครับพี่น้องครับ นะครับแล้วผมก็มีโอกาสไปสร้างบ้านนะครับหลังจากใช้หนี้เสร็จก็ไปสร้างบ้านนะครับชื่อว่าบ้านเฟื่องฟ้ามูลเป็นบ้านไม้สักทั้งหลังครับมูลค่า3 ล้านบาทด้วยเงิน Giffarine ครับ ยินดีต้อนรับนะครับใครไปจังหวัดแพร่ถามหาเลยครับเข้าไปที่ตำบลพ่อหลวงนะครับถามเลยว่าเขาจะไม่รู้จักคนชื่อสง่า ปัญญานาคครับเขาจะรู้จักว่าบ้าน Giffarine ครับ <laughs> นะครับแล้วก็นี่คือคันแรกออกรถ Honda CRV คันที่2ออก Honda Jazz และคันที่3นะครับ Honda Accord มูลค่า 1,300,000 บาทด้วยเงิน Giffarine ครับ นะครับซื้อมาก็ขายไปซื้อมาก็ขายไปแต่ตอนนี้ยังเหลืออยู่ Accord 1คันแล้วก็นะครับคันต่อมาก็คือนะครับเชฟโรเลตแคปติว่ามูลค่า 1.3 ล้านด้วยเงินสดๆครับ นะครับแล้วก็คันล่าสุดครับนะครับซื้อไว้ให้ภรรยาไปจ่ายกับข้าวครับ Suzuki Swift นะครับมูลค่า 600,000 บาทเงินสดเช่นเดียวกันครับ นะครับธุรกิจที่หลายๆคนบอกว่ามันน่าอายมันน่าปฏิเสธนะครับมันน่าอายน่ารังเกียจนะครับแต่มีคุณภาพชีวิตแบบนี้นะครับไม่ต้องทำหรอกครับนะครับไปทำงานประจำเหมือนเดิมก็ได้ครับไม่เป็นไรครับนะครับนะครับได้ท่องเที่ยวต่างประเทศเยอะแยะมากมายครับสหรัฐอเมริกานะครับนี่ครับก็สนุกสนานเอารูปมาให้ดูนะครับ สหรัฐอเมริการัสเซียนะครับ เกือบ20 ประเทศนะครับดูไบนะครับ นี่ดูไบ นะครับนี่ดูไบ นะครับแล้วก็ ที่สิงคโปร์นะครับก็มีโอกาสได้ไปทั้งครอบครัวนะครับพาลูกชายไปด้วยนะครับเขาได้คนละ1คนละ2สง่าได้3รหัสครับ นะครับแล้วก็แฟนตาติกฮ่องกงนะครับเยอรมัน ฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์เบลเยียมนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับสวิต เยอรมันสวิตออสเตรียนะครับได้อันดับ4ของประเทศในตำแหน่งของพาราไดซ์ขึ้นไปครับ นะครับแล้วก็ นะครับเยอะแยะมากมายนะครับรูปเยอะแยะมากมายแต่วันนี้สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือในเรื่องของความภาคภูมิใจนะครับวันนี้ผมไม่ได้สำเร็จคนเดียวครับถ้าสำเร็จคนเดียวแน่นอนครับนั่นไม่ใช่ความมั่นคงแต่ความมั่นคงอยู่ตรงที่ทีมงานสำเร็จครับมีคนที่สำเร็จตามผมมาเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คุณพิมรพัฒน์เตชะพัฒน์ชุติกุลพนักงานรายวันจากโรงงานธรรมดาปัจจุบันนะครับท่านมีรายได้นะครับเกือบแสนบาทนะครับเป็นผู้บริหารระดับ Exclusive ป้ายแดงครับคุณพิมรพัฒน์คุณอนันตพัฒน์เตชะพัฒน์ชุติกุลครับ นะครับ นี่ก็อดีตหนุ่มโรงงานเหมือนกันครับนะครับก็ค่าแรงรายวันเหมือนกันครับเงินเดือนรับเดือนละ 6,800 นะครับปัจจุบันเป็น Exclusive Paradise คุณอ้อยฤทัยคุณอานนท์นนเนียมตบมือดังๆให้ถึงกบินบุรีครับ นะครับแล้วก็ผู้จัดการโรงงานครับคุณชัยรัตน์คำรอดคนนี้เก่งมากไม่ต้องทำอะไรนะครับตบมืออย่างเดียวนะครับได้ตังค์นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณชัยรัตน์คำรอดครับ นะครับแล้วก็เพื่อนผมนะครับที่ชวนมา2ปีนะครับซื้อยาสีฟันไปหลอดหนึ่งนะครับแต่พอเห็นรับโบนัส 60,000 นะครับคุณสมโพธิกมลวันนี้มาด้วยครับโชว์ตัวเลยครับนี่ครับ ว่าที่ Exclusive นะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับน้องหญิงตอนนี้อายุ15ปีเริ่มทำ Giffarine นะครับปัจจุบันอายุ18ปีนะครับจากเด็กที่นะครับเริ่มทำงานนะครับออกรถป้ายแดงตอนนี้คันที่2ออกมาแล้วครับนะครับปัจจุบันรายได้ไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นบาทนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องหญิงครับ นะครับและสิ่งที่ได้ก็คือในเรื่องของครอบครัวที่อบอุ่นนะครับผมได้ลูกชายนะครับผมมีลูกชายทั้ง2คนนะครับใครอยากเป็นลูกสะใภ้นะครับมาขอนะครับ ผม <laughs> นะครับเยอะแยะมากมายนะครับเด็ก2คนเนี่ย ถ้าเป็นพ่อแม่คนอื่นอาจจะต้องเรียนให้เก่งต้องเรียนให้สูงต้องเกรดดีๆนะลูกแต่ผู้ลูกผมนะครับเขาจะเรียนอะไรก็ได้ผมขออย่างเดียวขอให้เขาเป็นคนดีนะครับเพราะในอนาคตเขาคือเจ้าของกิจการเขาจะมารับมรดกจาก Giffarine ของเราเขาเสียงปรบมือให้กับมรดกของเราครับ นะครับเกียรติยศชื่อเสียงได้รับเยอะแยะมากมายนะครับคุณหมอประดับเข็มมีคนมาร่วมแสดงความยินดีเยอะแยะมากมายนะครับอยู่ในสังคมแบบไหนนะครับบริษัทประกาศว่าผมมีรายได้ตั้งแต่5ล้านจนถึง10ล้านอันนั้นคือสมัยปี 2550 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ถ้านับถึงวันนี้ผมรับรายได้รวมทั้งสิ้นไม่ต่ำกว่า15ล้านบาทครับ นะครับ อยู่โรงงาน 17 ปีนะครับได้ใบเตือนกับใบทันบนนะครับแต่ทำธุรกิจ 8 ปีนะครับรักนักธุรกิจยอดเยี่ยม 7 ปีซ้อน และก็ล่าสุดรางวัล Unilevel Award นะครับปี 2012 นะครับขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้นะครับเป็นเกียรติยศชื่อเสียงนะครับและก็สามารถทีมงานได้ด้วยสุดยอดมากๆเลยครับพี่น้องครับแล้วก็สิ่งที่ไม่เคยคาดคิดจะได้ออกทีวีเป็นดาราครับนะครับใครเป็นแฟนคลับของผมบ้างมีไหมครับใครเป็นขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับผมด้วยครับนะครับมีโอกาสไปออกรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการ Gift Winner นะครับรายการ The Hero นี่ก็มาเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็นะครับไปนั่งดูตัวเองรู้สึกโอ้โหไอเรานี่ก็นะหน้าตาดี <laughs> นะครับพี่น้องครับความสำเร็จหรือความล้มเหลวมันเริ่มต้นที่ความคิดถ้าท่านเชื่อท่านก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับวันนั้นเมื่อก่อนผมเคยคิดนะครับว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่หลอกลวงเป็นธุรกิจที่จะต้องไปง้อคนเป็นธุรกิจที่จะต้องไปตื้อคนแต่วันนี้นะครับพอผมมาเห็นผมได้เห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่แค่ผมเปลี่ยนความคิดชีวิตผมเปลี่ยนนะครับพี่น้องครับจากอดีตนะครับพนักงานโรงงานและหน้าตาเป็นแบบนี้ครับเมื่อปี 2545 ครับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับหน้าตาประมาณนี้ครับนะครับแต่วันนี้ครับพี่น้องครับเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็ล่าสุดเป็นหน้าตาแบบนี้ครับดูดีไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดครับพี่น้องครับมันอยู่ที่ตัวเราเป็นคนกำหนดทั้งสิ้นวันนี้ตัวผมเองนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับท่านแชร์ประสบการณ์ให้กับท่านนะครับแนะนำสิ่งดีๆให้กับท่านอยู่ที่ท่านตัดสินใจจะทำอย่างไรนะครับวันนี้ไม่มีใครมายัดเยียดความสำเร็จให้กับท่านได้ถ้าท่านไม่ต้องการแต่หากท่านต้องการความสำเร็จแน่นอนครับความสำเร็จมันอยู่ตรงหน้าท่านสามารถกำหนดด้วยตัวของท่านเอง นะครับขอเพียงท่านนะครับตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จความสำเร็จเกิดจากความตั้งใจแล้วพบกับความสำเร็จที่ใหญ่ๆของทุกคนนะครับแล้วก็พบกันที่ตำแหน่ง Diamond Grand Paradise ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับธุรกิจกิฟฟารีนทำให้คุณสง่าปัญญานาคประสบผลสำเร็จอย่างทุกวันนี้ค่ะ และจากบทสรุปในชีวิตของท่านนะคะทำให้เราเห็นว่าเราไม่ควรปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปค่ะ เพราะว่าวันหนึ่งเราอาจจะใช้ชีวิตบั้นปลายของเราอย่างไม่มีความสุขค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ The Hero หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้เป็นประจำทาง Giffarine Channel แห่งนี้ สวัสดีค่ะ